เป็นลูกเต้า เหล่าใคร เจ้ามาจากไหน เล่าหนอ มันพูดไม่ออก ชอบทำ ไอเด็กเฮีย
ไอเด็กแน่
นะโอ้ เป็นเฮียอะไร มันเขี้ยวนะ ไอเด็กเฮีย
โอ้ยโอ้ยไอ้ที่หายใจหายแล้ว
ลูกแม่เป็นยังไงบ้างลูก
มึงร้องอะไรมึงร้องอะไร
โดน
เจ้าพี่ใจเย็นๆนะคะลูกพ่อลูก
น่ารำคาญ ร้องอะไร
เออ
กูพูดเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ฮะไอสัตว์
เอาเอ้ย
เอาไหมมึงอะ
แม่เป่ามนต์เลยแม่
หมดเหรอ
เออ
แม่ลืมคาถาลูก้
โอ ยแม่ส้นตีน ชิบหายลืมมนต์กูก็โดนส้นตีนเลย
โอ้เมียจ๋า
แม่ลืมลูกแม่ขอโทษ
ลูกพ่อลูกพ่อ มาหาพ่อก่อนลูก
ผวาส้นตีนไปแล้ว
ลูกพ่อมา
เอาไอ้ใหญ่ใส่กางเกงก่อนไอ้ชิบหาย
แม่
ลูกก็อย่าไปร้องเยอะสิ ใส่เกงก่อนลูกใส่เกงก่อน
อย่าเข้ามานะ
เอาคนบ้าอะไรตกใจ
เข้ามากูแทงตาด้วย
วิ่งแค่นั้นเหนื่อยแล้วต้นเหรอ
ป้าจิกหัวลงมา
จะเป็นอะไร
เป็นลิเกไง
โอเค ลิเก
แล้วมึงลืมตัว
พูดอะไรเมื่อกี้
พูดไม่ออก
มันก็พูดถูก
ชอบช้ำ เหมือนโดดน้ำ คล่ำตอง
ผมรามิน ลูกแม่ลั่นทมเองครับ
ลั่นทม
ขอ
ไอ้จ๊ะ
เดชะ ทรงโปรด
ส่งเฮีย ส่งเฮียอะไรดึกแล้วเนี่ย
ก็อยากร้อง
ไม่ต้องร้อง
ลั่นทม
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
ใช่ไหมเสด็จพี่
แม่เป่าหมดเร็วแม่เป่าหมดเร็ว
โอ้ปะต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 ะเพียง
จะเป็นลูกของลั่นทม น่านฟ้า
เด็กน้อยเลยแม่ รักหนูคนเดียวด้วย
ทำไมมันกลับไปกลับมา
เดี๋ยว หนูว่าขออนุญาตคุยกับมันหน่อยได้ไหม เฮ้ย
เอาเลยลูกจัดการเลย
ชื่ออะไรวะ
ไปยิ้มด้วย
ผมชื่อรามินครับ
ชื่อรามินเหรอวอยชื่อโคตรเชยเลยให้กูไว้ก็ยกของเว้ยมึงรู้ตัวว่ามึงขี้เหร่มากเลยอะ แล้วเกิดมาหน้าตาอย่างมึงอะกูตายดีกว่า
ครับ
กูจะบอกให้รู้นะ มึงมาอ้างตัวว่าเป็นลูกของพ่อกู กูไม่เชื่ออยู่แล้ว กูเนี่ยเว้ย เป็นลูกของพ่อเป็นลูกของแม่กู กูเนี่ยไม่ธรรมดาเว้ย ว่ากูจะได้เกิดมึงรู้ไหมว่าพ่อกูเนี่ยมันลีลาเยอะขนาดไหน
พูดไปลูกพูดไป
แต่งงานวันแรก หลังจากที่มีอะไรกันบนหอเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว พ่อกูเนี่ย พาแม่กูมาพิงต้นตาลที่จังหวัดเพชรบุรี แม่กูถามว่าพี่พามาทำไมคะเนี่ย เสด็จพ่อกูว่าไงมึงไหม
ว่าไง
เสด็จพี่มาถวายเจ้าที่
อีหนู
จะบอกลูกทำไมเนี่ย
มึงอะไอ้ลูกปลาร้าไอ้ลูกข้าวกินปลาร้าไอ้ลูกปลากินปลาร้า
มึงกับลูกปลาร้า
กูดีกว่ากูด่าตัวเองดีกว่าเนี่ย
ลูกคืนเดียวลูก
ไอ้ลูกคืนเดียว
เรื่องใหม่เรื่องใหม่ไม่เคยเล่นนะ เดี๋ยวนี้นะครับ อย่าว่าผมแบบนี้นะ
ก็มึงไงลูกคืนเดียวกูลูกหลายคืน
ด่าไปเลย
มันด่าผมอะ
ลูกอีลาวกินปลาร้าด่าไปเลย
อะไรนะครับ
ลูกอีลาวกินปลาร้า
ลูกอีลาวกินปลาร้า
ด่ามันด่ามัน
ลูกอีลาวกินปลาร้า
ไอ้ลูกคืนเดียว
ลูกอีลาวกินปลาร้า ลูกอีลาวกินปลาร้า ลูกอีลาวกินปลาร้า
เสด็จพี่ นั่งลง
ฉันไม่ยอมนะ
ต่อหน้าข้า กษัตริย์รองพญา เจ้ายังกล้า ทำร้ายขยอของ ราชบุตรของข้า อันเป็นที่รักดังแก้วตาดวงใจ เพราะฉะนั้น ทหาร
พระเจ้าค่ะ
จับไอเด็กหนุ่มคนนี้คว่ำหน้า แล้วเฆี่ยนมัน
โอ้พี่
เจ้าพ่อ
จัดการให้เลยลูก
เสด็จพี่ทำไมทำแบบนี้พระเจ้าค่ะ ช่วยผมด้วยครับ ผมไม่รู้จะช่วยหนูยังไง
มึงมาผิดเรื่อง
เด้อ
อะไร
มึงมาผิดเรื่องว่ะ
ไอ้คนนี้เหรอ เดี๋ยว
ใครเนี่ย
เปิดตาเลยเฮีย
มึงเป็นเปาวุ้นจินเหรอ
เปล่าพระยาฟาบาท เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ฐานะเจ้ายังด้อยแสวงหา มาแอบอ้างเป็นลูกท่านอรองพญา ช่างไม่ดูหน้าตา เหมือนส้นตีน
มันใช่ไหม
ตามันพี่เจ้าค่ะ
ก่อนอื่นข้าพเจ้าขอคาราเต้
คารวะ
คารวะ
ฟาบาทไอ้คนนี้มันสามารถเข้ามาแอบอ้าง
แม่แย่ลงมันมารังแกหนู
ไอ้หนุ่มน้อยเอ็งรู้หรือเปล่าเอ็งมาแอบอ้างอย่างนี้เป็นราชบุตร เอ็งนี่มันเงาหัวขาด นี่เว้ย
นี่
ลูกของพระองค์ท่านอรองพญา ถ้าเองเป็นลูกอรพยาเองต้องไปตรวจเลือด ตรวจ DNA
ถูก
เพราะเขานี่ตรวจเลือดมาแล้ว
แล้วไง
ว่าเขานี่ไม่ใช่เลือดคนเขาไม่ใช่ลูกคน เขาเป็นลูกหมา หมาสี่แม่มึง
ไอ้บ้าแล้วไงนี่มันด่ากูละ พูดซะกูหิวขี้เลย
นี่แม่งไอ้ตอนนี้ไปได้ไง
ลุงครับ
ต้องเครียดมันด้วย
ปล่อยผมไปเถอะนะครับลุง
มึงกล้าแอบอ้างพยานแล้วกูจะตีมึงให้ตายซะถ้ามึงเนี่ยกล้าอะไรพี่ค่ะฝ่าบาท อะไร
มึงตีมันโดนหนูอ่ะ
พวกไปอยู่ทางนู้นพี่เจ้าค่ะผมจะเป็นคนที่ลายมือขาดตีใครอาจจะมีการบาดเจ็บถึงตายได้
โอ้ขนาดนั้นเชียว
ต่อไปนี้ นี่คือการลงโทษ ว่าเจ้าห้ามมาแอบอ้างหรือเข้ามาในเมืองอย่างเด็ดขาด
ตีมันเลย
เพราะไม่ฉะนั้นแล้วเองก็ต้องโดนตี จะตีไม่ตาย
โดนกูอ่ะ
พระบาทอยู่นู้นพี่เจ้าค่ะ
อยู่ตรงนี้นะ
อยู่นู้น จำเอาไว้นะ การที่มาแอบอ้าง มึงรู้ไหมว่ามึงเนี่ยกำลังทำผิดประหารโอ้ยไอ้เจ้าป๊อก ไอ้ป๊อกเกลียดละกันกูเกลียดมึงเข้าใจไง ฮะ
พอแล้วครับลุง
งานไม่มีตัดชุดไอ้สัตว์ไอ้ตัดชุดกับเพชรก็ไม่มีตัดเพชรทำเหี้ยอะไร ฮะ
ไอ้ที่ผาย
เอาคิดตั้งเหี้ยอะไรกับเหมือนพระครูก็ไม่รู้ ไม่เล่นแสงเลย
มึงด่าเบิร์ดใช่ไหม
ด่ามัน
พอ
เป็นพ่อหนูไม่ยอมเลย
ยืนฟังมาตั้งนาน มึงก็มันใช้ไม่ได้
บา
จะก้าวแล้วเดี๋ยวพ่อ
โอ้โห
เมื่อมึงกล้าทำร้ายลูกของกู เพราะฉะนั้น ถ้าไม่สั่งสอน
มันเด็ก
ก็จะเป็น
พ่อ โอ้ยพี่โอ้ยพี่โอ้ยโอ้ย เสด็จพี่
บาปกรรมนะพี่เจ้าค่ะเด็ก
เจ้าสองคนฟังไว้ด้วย ตอนนี้มันสิ้นสติ ฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่ พามันออกไปจากแผ่นดินของข้า แต่ถ้าข้ายังเห็นมันแล้วก็ มัน และเจ้าทั้งสอง ต้องเห็นดีกันแน่
เสด็จพี่
ไปลูก
บาป หน้ามันเหมือน
เสด็จพี่
ใช่เปล่า
โอ้ยไอ้หนู
ผมจะคุยจะช่วยยังไงพี่เจ้าค่ะ
ไอ้หนูตื่นก่อนโอ้ย
เป็นไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
พ่อ ผมกลัวแล้วพ่อ ผมกลัวแล้วอย่าตีผมเลย
พ่อหนูไม่อยู่แล้วไม่มีใครไม่มีใคร
เสด็จเสด็จ
จะช่วยเราไม่ได้จริงฝ่าบาท โอเค
น้าขอโทษด้วยนะ ที่ปกป้องหนูเอาไว้ไม่ได้ แต่ในวันนี้เสด็จพี่อลองพญา ไม่ยอมรับว่าเจ้าเป็นลูกไม่เป็นไร ยังมีอีกวิธีหนึ่ง เจ้าไปตามแม่เจ้ามา ถ้าหากว่าแม่เจ้ามา
ถูกแล้ว
ถ้าหากว่าเสด็จพี่อลองพญาเห็นหน้าแม่เจ้าอาจจะจำได้ก็ได้
ถ้าอย่างนั้น
ว่าเจ้าคือลูกของเขา
ผมจะไปตามแม่ลั่นทมมา ว่าแต่น้าสองคน ใจดีกับผมเหลือเกินอยากจะรู้ว่ามีความสำคัญอะไร กับท่านพ่ออลองพญาแล้วครับลุงทั้งสองคนเป็นน้องชายของอลองพญา ก็เท่ากับว่าท่านทั้งสองเป็นอาของผมใช่แล้ว อาครับ ผมจะไปตามแม่มา รีบไปรีบมานะ
ดูแลตัวเองด้วย
ครับอา
บอกให้แม่เจ้ามาให้ได้นะ
และสิ่งเดียวที่ยืนยันได้ครับท่านผู้ชม
รีบกลับไปตามแม่เจ้ามาเอามายืนยัน
นั่นคือพยานปากเอกและที่สำคัญที่สุดนั้นคือลั่นทม